แข็งอะ
อืม
อุ้ยเฮีย อุ้ยมันเฮียเหรอลุง
ไม่เป็นไรหรอกกินเลย
อืม
มาจ้ะพี่น้องจ๋ากินตำยำปูม้าจ้ะพี่น้องจ๋าตำหรือยำวะ
ยำ
นี่ยำปูม้านะคะ
หรือตำ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ ตำปูม้าค่ะโอ้ยลุงหน่อยเฮ็ดได้นี่จ้ะโอ้โห นี่จะแบบ ปูใหญ่ๆกาใหญ่ๆจ้ะมาจ้ะ
โอ้ยเฮ็ดกันถูกใจป้าเบิ้ลละ
เออก็ธรรมดาแล้วเนาะ
กูเฮ็ดแซ่บ
ร้านให้หนีบอกจุด
มาแซ่บๆนั่นกันจ้าพี่น้องมาลูกเอาเลย
ปูม้าโคตรเยอะเลย
แซ่บๆเหรอ
นี่น้ำแข็งอะ
อืม
มันจะเย็นพอดี อร่อย
บ่
ไม่ว่ากับปูจาแล้วลองดูดิ
แซ่บ
อันนี้มันแน่นเนาะ
อืม
อืม
อุ้ยเฮีย อุ้ยมันเฮียเหรอลุง
ไม่เป็นไรหรอกกินเลย กิน
อืม
แบบฟิน
อืม บักเซอรารี่ มันเรียกเซอรารี่เหรอ
เฟอร์รารี่
อันนั้นมันรถ นี่ยังจ่าหูเด้อยังจ่าบ่คือลุงเด้อปะ
<laughs> สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนค่ะ อืม อืม อืม
เฮียบ่ป้าเบียร์
อืม แซ่บอะ
<coughs> แบบฟินนะ
เป็นไง
อยู่จังหวัดใดอยู่
อืม
ว่าอยู่กาฬสินธุ์บ่ โอ้ยโทษเด้อ ผมไม่ค่อยได้ไปเที่ยว อยู่จะมาแวะก็ลูกกับเมียอยู่นี่ อยู่แถว บ้านประคันบ่
ครับ เขาเรียกว่ายำปูเย็น
ฮะยำปูเย็น
นั่น
ยำปูเย็น
อืม ครับ
อืม
อืม
บ่ถ้า มันจะหนี20 โลเลย
ป้ากินคุ้มแท้
อืม
ถ้ากินแบบ โตมันแห้งไปเลยอ่ะ
แซ่บมันหวาน
แต่บ่หญิง
อร่อยค่ะ
หญิงจะอร่อยไหม
งั้นงั้นแหละลุง
โอ้โหจะกินอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ไม่สู้ ไม่สู้กุ้งหนูหรอก
ขออนุญาตนะครับ
อืม
อืม อือหือ
แซ่บ บอบ่เป็นไหน
ได้อรรถรสมาก
แบบ
แล้วมันเย็นแล้วมันแบบ
ปู
เนาะ
ยำปูเย็นปะเบียวว่ะ
อืม
ใช่ ลุงชอบแบบนี้ อร่อย
แบบ
อร่อยจริง เป็นซีฟู้ดก็อร่อยอีกอย่างนึงเนาะครับ
อืม
อือหือ
เป็นพริกบ้านพริกป่น ปูต้องเวลาฟีดน่ะ เราซื้อปูมาตัดแต่งจากโลตัสเนาะเราเวลาเราฟีดน่ะเวลาเรามาล้างน้ำอ่ะ ผ่านน้ำสักผ่านน้ำนะสักสองสามน้ำ มันก็ยังจะมีเกล็ดน้ำแข็งมันอยู่ อืม
อืม
ก็เสียงสดไหม
หอมบักนาว
ใช่
อืม หอมเนาะ อืม
ถ้าเราบีบบักนาวใส่
เบา
อุ้ยมันไม่ได้อร่อยขนาดนั้นหรอกลุง
ๆเบาๆ
อืม
โอ้ ขอบคุณครับ
อ่ะ บอมันจะบ่ใหายกัน
มันตัวกินกูเลยจานเลย
อืมบ่แซ่บ อืม
จะสดชื่นไหม
ว่าแซ่บแต่หนาฟินน่ะ
นางจะเป็นสันแล้วนางจำนางจะดีอ่ะ
โอ้เบียร์เธอกินเปลืองมากเลย
อืม
โอ้ดู ขาเขือเต็มถ้วย
กินอยู่บ่คะ
โอ้
อืม แล้วก็เอาค้าให้
แต่อร่อยจริงเนาะ
<coughs> ขี้ขันแท้
คือถ้าปูมันจับน้ำแข็งแล้วมันเย็นแล้วมันจะมีรสชาตินะจ้า
อืม
จริง เจ้าปรุงรสไหนเวลากัดปุ๊บมันก็เย็นปุ๊บเข้ามาเลย อืม
อืม จะขอด่าหน่อยค่ะ
นะครับ ไม่รู้
อ๋อค่ะ
เอาไหมคะ อืมเอาไหม
เห็น
ไม่เอาไหม
เห็นเมียกับรันเคดีใจแล้ว
แบ่งกัน
เอาเลย
ไม่รักใจหยังบอกคือป่ะ
ฮะ
ถ้าบอกกินคือบอก
โห กูได้กินได้ดีสิว่ากูใส่หันเท่านี้อยู่
อืม
ลุงหนุ่ยอาจจะใส่แบบว่า แบบยานอนหลับแล้วก็แอบ
พูดอะไรกันพูดไทยพูดกลางสิ
ก็ว่าอยู่นะ
เดี๋ยวเขาฟังไม่รู้เรื่อง
อะไร
เดี๋ยวพี่น้องเขาฟังไม่รู้เรื่อง
น้ำยำเหลือน้ำตำเหลือ สับมะม่วงแล้วก็เพิ่มน้ำตาลอร่อย
ฮะ
มะม่วงมาจากไหน
ไม่มี
อุ้ยมันเยอะมากเลยนะนี่อ่ะ
เยอะจริง
เอาแบ่งกันอ่ะจ้าอ่ะ
กินเลยค่ะกินเลยเอาเลย
มาจามาชนกัน
อืม
อู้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 
อิหยังล่ะป้าเบียร์
อ๋อ บักนาว
ฮะ
บ่แม่นยุง
คนสวยของป้าทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลย
ชนชิง
Yes.
อืม
ฟิน
อืมลงเหลืออยู่นั่นกำมันน่ะ
บ่เป็นหยังบ่ไปกินแซ่บแล้ว
แซ่บดูดหยั่ว
อืม
อ่ะพี่น้องจ๋า แซ่บแห้งจ้ะ
เละเลย
ถาดใหญ่ๆเลย ตำปูม้าสด ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เบียร์กับน้องจ๋านำแหน่เด้อค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เบียร์กับน้องจ๋าขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ